ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Los Santos คลิปนี้เป็นคลิปสำหรับพวกมือใหม่ที่กำลังแสวงหาความเร้าใจในชีวิต และวันนี้ฉัน ลูคัส เมอร์ฟี่ แห่ง Rocket Team จะพาพวกนายมาเริ่มการเป็นโจรมือใหม่ที่เมืองอันแสนศรีวิไลนี่เอง สิ่งแรกที่นายควรจะมีนั่นก็คือ ใจที่พร้อมและอุปกรณ์นิดหน่อย เอาละ lockpick สิ่งแรกและสิ่งสำคัญของงานนี้ก็คือ lockpick นั่นเอง ซึ่ง lockpick นายสามารถหาได้ทั่วไปตามโต๊ะ craft แบบนี้ ซึ่งส่วนมากก็อยู่อพาร์ตเมนต์นั่นแหละ เอาละ lockpick ตัวนี้มันไม่ต้องใช้เวลนะ ซึ่งมันอยู่ในหมวดอของใช้จิปาถะนะ กดเข้าไป แล้วนายจะเจอคำว่า lockpick ซึ่งจะใช้แก้วสองอันและพลาสติกสองอัน พอพร้อมแล้วก็เริ่ม craft กันเลย ในเมื่อนายได้ lockpick เสร็จแล้วต่อไป สิ่งที่นายต้องเตรียมอย่างที่สองก็คือการแต่งกาย ฉันแนะนำให้ใส่หน้ากากด้วยนะ ไม่งั้นจะโดนตำรวจรวบเอาแบบ เอาแหละมือใหม่ในเมื่อนายเตรียมของเสร็จแล้ว ต่อไปก็คือเราจะหาพื้นที่ทำธุรกิจกัน ซึ่งฉันแนะนำว่ามือใหม่อย่างพวกนายเนี่ยควรจะเป็นร้านค้าทางนอกเมืองมากกว่านะ ตำรวจอาจจะไปช้าเนี่ยเอาล่ะ ในเมื่อนายเข้ามาแล้วให้นายมาอยู่หลังเคาน์เตอร์เจ้าเครื่องคิดเงินตัวนี้ ซึ่งจะมีคุณลุงเฝ้าอยู่ ซึ่งถ้านายไม่ไปแตะต้องเขาเขาก็ไม่ทำอะไรนายหรอกอะนะต่อไปนายก็ใช้ lockpick ของนายซะ เอาล่ะ เมื่อมาถึงตรงนี้นายต้องหามุมที่สามารถหมุนได้ ซึ่งนายต้องใช้มือขวาในการหมุนเจ้าทองนี่ ส่วนมือซ้ายในการหมุนเจ้าลูกกลมๆโอเคไหม เอาล่ะ หมุนไป เนี่ย ถ้าหมุนไปได้ขนาดนี้แสดงว่ามันอยู่จุดมันอยู่ใกล้ๆนี้แหละ นายก็เลื่อนหาดู นี่ แต่ระวังหักล่ะ ไม่งั้นถ้าหักไปเนี่ย เจ้า lockpick อาจจะเสียได้ โอเค ต่อมาในเมื่อนายเช็คแล้วไม่ไม่ใช่ฝั่งนี้ นายควรย้ายมาฝั่งนี้นะ โอเค และไม่ได้อีกที อาจจะอยู่ตรงนี้ โอ้ ไม่ได้ โอ้ เราต้องเร่งแล้วล่ะ ตำรวจจะมาแล้ว เอาล่ะ มันอยู่ตรงกลางเหรอ เอาล่ะ มันอยู่ตรงกลาง เอาล่ะ ตอนนี้ ฉันกำลังคิดว่าพวกนายจะหาว่าฉันเป็นมือใหม่ แต่จริงๆ เรื่องนี้มันค่อนข้างละเอียดนะอาจจะลนไปบ้าง เพราะฉันก็ต้องติดกล้องถ่ายรูปให้พวกนายดูเนี่ย ฉันลำบากเสี่ยงตำรวจมากแค่ไหนนายรู้ไหม ฉันจะบอกอะไรให้ว่าจุดงัดเนี่ยมันจะมีสองจุดตรงนี้ ซึ่งถ้าพวกนายมีเวลามากพอ ฉันแนะนำให้พวกนายงัดสองที่นะ มันจะได้คุ้มๆหน่อย และส่วนและข้างหลังก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าตู้เซฟน่ะ มันจะอยู่แถวนี้ แต่ต้องกดรหัสน่ะ ซึ่งรหัสมันก็จะอยู่ในในพวกเครื่องคิดเงินเครื่องพวกนี้แหละ แต่ว่ามันก็ต้องสุ่มนะ เอาล่ะ เมื่อนายงัดเสร็จแล้วอย่ารีรอ อย่ารีรอที่จะขึ้นรถ เอาล่ะ บทเรียนข้อที่สอง นายอย่าลืม <laughs> ปลดล็อกรถไว้ด้วยเสมอ เข้าใจไหม เอาล่ะ ในเมื่อนายออกมาจากพื้นที่ก่อเหตุแล้ว ฉะนั้นนายควรจะออกมาไกลๆ เพื่อไม่ให้เจ้าพวกตำรวจเนี่ย ตามกลิ่นมาได้ โอเคไหม เอาล่ะ นี่ก็เป็นการสอนพื้นฐานสำหรับการเป็นโจรมือใหม่ ครั้งแรกนะ ฉันหวังว่าพวกนายจะเอาคลิปนี้เนี่ยไปเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตในเมืองลอสซันโตสแห่งนี้นะ โอเคไหม แล้วเจอกัน part หน้า